ครับผมสวัสดีช่วงเช้า นะครับผม วันนี้เสีย อ่า จะพา อ่าไปดูนะครับผมอ่าถั่ว นะครับ ถั่วที่ว่านี้ก็ บ่แม่น อ่าถั่วฝักยาวนะครับ นะที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้ก็ถั่วฝักยาวก็ เอ่อ ซีดกำจัดนะครับ กำจัด อ่าฆ่านะครับผม แล้วก็ให้ต้นมันแห้งตายครับผมเพื่อสีได้ ทำการปลูกใหม่ เดี๋ยว วันนี้ก็สิพามาดูผลผลิตครับนะ ผลผลิตก็คือถั่วเหมือนกันนะครับแต่เป็นถั่วแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่าค่ายเมื่อวานนี้นะครับผมสตาร์ทรถออกไป หน้าบ้านแป๊บเดียวนะครับผม หมดละประมาณ อ่า สิบห้าถุง ไม่ใช่สิบห้าถุงสิ อ่าถั่วสิบห้าถุงแล้วก็บวกกับ อ่าพืชผัก แล้วก็ต้นมะเขือนะครับ แล้วก็มะฟัก มะอึนะครับผมประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับผม นะก็เห็ดอย่างละสิบบาทหัวสิบบาท ก็ ถั่วนะครับผมนะกิโลละ สามสิบบาทนะครับ นะถั่ว เดี๋ยวพาไปดูครับว่าถั่วอย่างนะครับผม เนี่ยครับผม เดี๋ยว ผมทำรั้วกันไก่ไว้ครับ กันไก่ หันมาทำแล้วไก่เข้าไปเคลียร์ อ่าทำลายพืชผักที่ปลูกไว้ในสวนครัว เอาล้างจากน้ำได้ไหม
อ๋อ
โอ้โหขาดอีกอะ มักอ่อน
โอ้มันก็ลงมาบีบมึงเป็นยัง
มักอ่อนขี่ไล่อยู่เนาะ
กิน อืมบ่เป็นตาเมื่อวานนี้ยังเกดิมันนี่อ่อนจังอ่ะ
เหรอโอ
อืม้ อ่อนจัง
เอาเก็บ ก้อนเวลาเก็บก้อนเวลาดิ
เอาข้างล่างก้นหัว เอาถึงอ่อน
เอ้ค่อยว่ามันต้องหลอกมันถึงเวลาละแต่มันมันบ่ค่อย มัน
มันย่ามันย่า
อัน หญ้ามันไล่แล้วมัน อันกินสารอาหารใส่ปุ๋ยแต่ใส่ทีเดียวหนึ่งเนาะอะไร มัดไว้ไปหยังละ เนาะ นะครับผม ก็มาหามาดูนะครับผมกำลัง ประมาณ สามสี่โลเลยนะครับผมสามสี่โลช่วงเช้าเก็บมาก็ ค่ายโลประมาณสี่โลห้าโลครับห้าห้าโลครับก็ โลละสามสิบบาทห้าสาม สามห้าสิบห้าก็ร้อยห้าสิบ เนาะ อ่าโลละสามสิบบาทครับผม นะ ก็ เก็บมาก็มาคัดมาล้างนะครับผมแป๊บเดียวครับเดี๋ยวหาไปดูดงมันนะครับผมเพราะว่าปลูกไว้ก็บ่ได้ตั้งใจว่าที่ปลูก ปลูกไว้ต้มกินเล่นนะครับผม นะ ตั้งใจปลูกไว้กินเล่น แต่ว่ามันก็ พอปลูกไปกินเล่นแต่ว่าปลูกไปกินเล่นเยอะนะครับผมประมาณงานนึงนะครับผมเนี่ยนะครับผม ก็บ่ได้คุมหญ้าครับผมก็โรคลำบากเด นะครับเมื่อเช้านี้โรคมาก็ นี่ครับผม ต้นมัน โรคโรคโรค แต่ถ้าเราคุมหญ้าได้มันก็ ที่ทำการโรคง่ายครับผม โรคจะง่ายนะครับเรียอยู่ประมาณหน้าหนึ่ง แล้วโรคไปนี้เป็นแผลแล้วนึงแล้วครับผม อ่า ถ้าตรงส่วนพื้นที่นี้ถ้าเอาทั่วออกกอี ปลูก นะครับปลูกอ่าข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดมันเป็น มันโตเร็วครับข้าวโพดอ่า ประมาณสองรอบนะครับได้จะปลูกข้าวโพด เมื่อวานนี้ ก็เอา ไม่ย่อยนะครับผมไปค่ายแล้วโตไวจังอ่ะ อ๋อ มะแข็ง แข็งพวงหรือมะโข่พวงภาษาบ้านผมเรียกมะแข็งนะครับผม น่พวง ก็ตัดไปละนะครับนี่ต้นมะเขือพวงนะครับภาษาไทย บ้านผมเรียกมะแข็งพวง ตัดไปละ มะฟักมะมะฟักมะอึนะครับหรือฟักทองนะครับผมก็ตัดไปละ โตบ่ทันนะครับ อ่าเยอะแยะนะครับผมส่วนหลังบ้านมะละกอ หลายพันครับผม อ่าอันนี้พันหนึ่งนะครับ นะ คอมะมะละกอหรือมะ มะละกอคอแลน อ่าพันเนื้อตำส้มกะนู่นนะครับผม อ่า ตั้งแต่สุดแล้วนี้ นี่นะครับผม อืม ขอเก็บค่ายได้แล้ว ค่อยๆครับมัน เดี๋ยวผมจะหาไปดูครับเพราะว่า นอกจากฝนที่ตกมานะครับน้ำมันจะเข้าในบ่อเห็นแล้วตัวนึงครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับตัวใหญ่มากครับ ไปบัวท้อโตมันนะครับผม ซูมมาเห็นบ่ เนี่ยครับเป็นเป็น มันอยู่ในป่าครับ กล้องผมก็จะซูมได้แค่นี้ เดี๋ยว อ่าโดดแล้วได้ยินเสียงไหมครับ ค่อยๆครับเนี่ยเห็นนะครับเห็นตัวบ่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดินแล้วครับดินไปหญ้าแล้ว ดินไปหญ้าแล้ว นะ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับค่อยๆย่องเข้าไปครับ โดดไปแล้ววะครับ โอ้โดดไปละห่างไง นะอยู่ในบ่อนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูในบ่อก็ได้ อืมกบเลี้ยงกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้มุดลงน้ำละ โอ้ อยู่ในบ่อนะครับลุ่มพอทานพวกนี้นะครับผมตูงย้ายเลย เอิดเอิดโอ้ โอ้ เห็นยาครับผม นะ เอาละครับผมก็เมื่อนี้ก็พามาดู หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม ในสวนหลังบ้านนะ เป็นครั้งที่หกนะครับตอนที่หกที่เจ็ดละ นะครับ นะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับรถมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ก็วันนี้ก็อาจดีเว้าบ่ค่อย บ่ เว้าแบบภาษาบ้านๆผมนะครับ นะ ครับก็ อัพโหลดทุกครั้งนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะที่เข้ามาดูในช่องของคนบ่อทานนะครับผมก็ อ่าได้นำเสนอสาระแนวทางสิ่งดีไปเนาะแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ อ่าอัพโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็อาจจะแต่งตัวบเรียบร้อยเลยครับผมบรรยากาศเย็นจริงๆนะครับผมช่วงเช้า นะครับผมวันนี้ก็เลยอัพโหลด อ่ะเป็น เอ็ม วี เอ็ม พี ที่ ครั้งที่ อ่าครั้งที่หกหรือที่เจ็ดนะครับจำไม่ได้แล้วเนาะลืมละ นะครับผมนานๆทีนะครับผมก็ยุ่งกับงานนะครับ นอกจากการเกษตรที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับผมนะ ก็เก็บมะเขือนะครับผมช่วงนี้ก็ มะเขือราคาขึ้นนะครับนะถุงละร้อยแปดสิบนะครับ ก็พยายามให้มันออกลูกออกมากออก ดกๆนะครับผมนะ แหมค่ายดี นะครับมาซื้อฮอตบ้าน นะครับบางเทียก็ อ่ากลัวหน่วยมันออกมาบ่ทันกันนะครับก็เก็บ ก็คอยอยทยอนทยอนไปค่ายนะครับผม นะทยอนไปค่าย นะครับ ก็ หล่อแต่ทั่วนะครับผมทั่วผมจะแก้มืออีกครั้งนะครับผมก็ปลูก ก็ถือว่าปลูกรอบแรกก็ได้ดีได้ผลนะครับแต่ว่ามาทุกราคาที่ว่ามัน อ่า ถุงละสามสิบบาทนะครับผม อ่ากว่าจะได้ราคาก็จะวายแล้วครับผมได้เก็บห้าเที่ยวนะครับถุงละร้อยกว่าบาท ในห้าเที่ยวก็หมดวายพอดี ขอแก้โตไหมนะครับมันก็คือว่าการปลูกเกษตรเนี่ยนะครับผมก็ต้องเสี่ยงกับราคานะครับ นะเสี่ยงกับราคายังพอก็ยังเสี่ยงกับ อ่าการเป็น เป็นโรคนะครับผมนะส่วนมากเราจะลงทุน ลงทุนเรื่องสารเคมีไปเยอะ นะครับ ผมเฮ็ดจังได้ว่าผมซี อ่าผมจะซี เอาสารเคมี แบบตัดออกไปทีละอย่างนะครับผมอย่างเช่นยาฆ่าแมลง เราก็ต้องใช้สารเคมีนะครับ ผมก็ อ่าเพื่อประหยัดนะครับ นะจะทำ แบบการเกษตรชีวภาพนะครับผมผสมสารเคมีก็มีส่วนน้อยนะครับผมแต่จะเน้นชีวภาพมากกว่าแล้วก็ อ่าจะได้ลดต้นทุนการ อ่า การลงทุนนะครับเราจะลงทุนไปทุก ปุ๋ย ทุก ยาฆ่าแมลงพวกฮอร์โมนมากนะครับส่วน ที่เราลงทุนไปนั้นมันก็ ยางฮอร์โมนก็ อ่าขวดหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผม ยาฆ่าหญ้าสี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท นะครับผมก็เป็นกระติกแกลลอนใหญ่ห้าลิตรนะครับประมาณห้าร้อยกว่านะครับผมผมก็ว่า เหตุตั้งแต่จะลดต้นทุนตรงนี้ได้เพราะเราเสี่ยงกับราคานะครับราคาที่เราปลูก อ่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่คันถ้าลด ต้นทุนที่เราทำนี้ได้แล้ว แล้วก็ผลผลิตออก มากนะครับผมก็ เราก็ ถึงว่าราคามันอี อ่าออกมาบ่ค่อยแพงไปได้ก็ เราก็บ่ขาดทุนไล่นะครับผมนะได้อยู่ แต่เราเสี่ยงกับการลงทุนสารเคมีเยอะนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ มามาดูส่วนนะครับผมแล้วก็มาบอก อ่า ว่าการลดต้นทุนนั้น ในการเกษตรที่เราจะทำต่อไปนี้คือผมจะปลูกถั่วกับฝักยาวแก้มือนะครับ หนึ่งฮอร์โมนผมกับผลิตอ่าใช้เองได้ก็ได้ผลดีแล้ว เลี่ยแต่ ยาฆ่าหญ้านะครับ ฆ่าหญ้าผมก็รู้แล้วว่าอีเอายังทำ นะครับผมนะ เอ่อเพื่อจะลดต้นทุนนะครับ ก็จะลงทุนแต่แค่ปุ๋ยซอบหนึ่งแต่นี้ปุ๋ยก็แพงครับผมผมซื้อมาแล้วห่วงงอกันไทยนะครับ ซอบละแปดร้อยกว่าบาท ซื้อมาไว้หนึ่งซอบแล้วครับ แล้วก็เมล็ดนะครับพันนะครับป้องละสองร้อยสี่สิบก็ประมาณพันกว่าบาทละ นี่ยังไม่ได้ปลูกเนี่ยนะครับผม ก็ พอดีนะครับผม ค้างทั่วที่เราทำไว้ นะครับผมมันปลูกได้สองหุ่นนะครับผมนะ เอาละครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมนะก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมก็ วันนี้ก็ข้อ จากลากันไปก่อนก่อนจะจากลาไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับผมนะช่องของคนบ่อทานนานๆอัพโหลดทีนึงครับผม อ่าเกี่ยวกับสาระอย่างๆทุกอย่างชีวิตประจำวัน นะครับผมของผมแล้วก็ ประสบการณ์ผ่านมาแล้วก็เอามานำมาแชร์กันนะครับผม นะก็ขอ คุณผู้ติดตามนะครับจะเข้า ห้าพัน แล้วนะครับผมนะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม